สบายดีพี่น้อง สบายยามแลงพี่น้องเอ้ย หาก็ได้มีโอกาสนั่งกินข้าวแลง
เจียวบองน่ะ
โอ้ย บางหน่อยมันก็เห็นอันนั้นวะ
อยู่ในถุงตู้เย็นน่ะ
เออบองพอดี
เบิ่งเขาเบิ่งแน่ ต้มหอย ก้อยกะปอม ซั่วน้องงัว ใส่แต่ต้มปลาลุงด้วยค่ะ ต้มปลาดุกสองโตนะ
แจ่วบองมาให้ลุงเท็น
สบายดีนะ สบายดี เชิญได้ไหน
ปลาดุกสองโตคือว่ายังอยู่
ปลากระป๋องทรงเครื่อง
น้องน้ำ น้องน้ำเอ้ย น้ำ กินข้าว
กิน
นั่นมันเขาเป็นตัวน้อยตัวของไทย เขาไม่ได้เป็นตัวเขา อันนี้ก็หายมาแล้ว
เบิดเป็น เบิดทงหนึ่งวันนั้นปลาร้าบอง
นี่อะไร มันที่เรากินที่บ้านกินชอบกิน
อะไรอ่ะ
ไว้กินมื้อ
นะลูก
มันตาย
น้องวัว รกมันน่ะ
น้องน้ำกินมาปลากระป๋องนะพี่ลูก
มาลูก
ร้อยมานั่งฝั่งนี้
อะไรลูก
คือว่าอีเอื้อมันอุ่นปลาต้มยำ ต้มปลาคอ
ไปใส่หมาเฒ่า
เอา เอา ทุกคนเล่นกันลูก
น่ะ ง่ายล้างนะครับ
โอ้ อ๋อ
หวาน
ก็ปลาน้ำพริกไง เหมือนที่บ้านเราเลย
ไหนแกงอยู่ไหนเหรอ
เออ ยูโม
อะไรลูก เอาอะไร นี่ไหนลองของแทนสิ อะไร ก้อยกะปอม ไปหาไม่ได้ไปสักทีเลย ไปหมดแล้วบอก
เอาไหม
ฮะ
ผักเบิดบ่ ผักกาดเบิดบ่
น้องหนอ
คืออะไร
อยากละบอก
อยากจักละ
กินไหม
กินของผมด้วย
แต่ด้วย
เพราะอร่อย
เอา นี่
กลิ่นเครื่องเทศแรงมาก
อะไรมันแห้ง
อิ่มเลยเท่าก่อนนี่ อิ่มแล้วหมดเลยเนาะ
หมดแล้วบอก
ยำช่องมาแต่ข้าวอยู่
แต่บอก
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าว
กินน้องอ้วน
อ้าว กินก็จะเป็นหยัง แต่น้องยังกิน มันก็สุดยอดเลยเนาะ
เออ สบายมันยังกินเลย
เออ โอ้ย สบายมันยังกินอันนี้
อ๋อ แสดงว่าอีนายนี่บ่กิน กินบ่เป็น
เออ อีนายนี่คือบ่กินเนาะ อีนายนี่เนาะ
ก็ใส่มะม่วงว่ะ
แม่น มันอยากส้มหน่อยหนึ่ง
เออ มันเข้ากันแล้ว
พอดีแล้วเนาะ
แก่ข้าวเนาะ
กินกับผักแน่ ผักกระโดนกินกับฝาด
มันก็เข้ากันแล้ว ก้อยกะปอมจะมาหม่องโซ่เฮ้ย
ถ้าพาบ่าวไปพาตะไคร้ไปไม่ได้ไปสักทีเลย
ไม่ได้ไปสักทีประมาณมื้อลืนก่อนลุง พรุ่งนี้เป็นวันพระ
อืม
เอาโรงเรียนมากินข้าวแล้ว บ่
หิวอะไร
อีเอ้ยบ่กินข้าวบ่เอ้ย
น้องงัวไปยังบ่ลุงไปใช้ลูก
เอาโรงเรียนกินข้าวบ่ฮะ อิ่มหรือเปล่า
นี่ไง
แม่ลูกแม่ปิดแอร์นะฮะบ่เข้าบ่เข้า
ตุ๊กแก
ไปไปยัง
มันว่าอิ่มมันว่า
มามาเอ้ยไปเอามากินโอ้ยเนาะ
ย่างสวนก็อยู่
พัดลมอย่าใกล้พัดลมอย่าใกล้พัดลม
มา
นะ
อย่าเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
มันเที่ยว
มันปีนี้มาเพราะว่าสมันมาโวโล
นะลูกโอ้ยเนาะ
จับปูใส่กระด้งแล้วเนี่ย
เอากินได้ไหม
อะไรบ่หาเห็ดตะหมู่น่ะ
กินเดี๋ยวนี้
ยายายา
ปะเขาห้องปะ เขาห้องปะเขาห้องเนาะ
เข้าไปอยู่ในรูเดี๋ยวนี้
เบิ่งเบิ่งพอ
เดี๋ยวนี้
กิน
เตะ
น้องเทนกินน้องงัว แม่บ่าวกินน้ำแม่น้องงัวนะ
ว้าว
เออไปโลด
เอาเนี่ยที่กินมันเอาไหมลูกเนี่ย เอาให้บอก เอาไหมครับ
หาเสร็จนี่ไปสายเอาไปสาย ผมเห็นลายมือเลยใครเอาไปไหน
เดี๋ยวไอ้ที่ม่วงมันอยู่ตรงนั้นเลย
หือ เวลาถามหาอย่างน่ะผมมีเห็น ตอบผมมีหู
มันไหลบ่
ไม่เห็นอีสาง
เข้าไปไหนไปเทน
เอาออกไปบ่
จะไปบ่
นี่มันดึง
อร่อยไหมน้องงัวนะพี่เทน
มันคอยเห็นยังดอกเพราะมันหายไหนยังคือการ
มาเข้าไป
ถามหายังผมมีเห็น
เท
ตาม
ก็ได้ปลากระป๋องหลาดปีกมาใส่ มาจากสุรินทร์นะบอก
อ๋อบ่าวเอามา
ลองดู
อืม
เดี๋ยวเรื่องเพื่อ ลองกิน
อืม
ต้องสองเดียวกันอยู่แล้ว
ยังบ่เบิดอยู่
คนละซอง
จะเอาจะเอา มันเป็นว่าหวานเลย
ไปกินไปกิน
อืม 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 เออ
แล้วกินข้าวอยู่บ่ลุงมาจากมื้อนี้นะ แม่ก็มาพึ่งมาหน่อยก็มีมาดำก็มีบาทนี่หาโตอีก
แบบเพียบเลย
โอ้ มาไผสีแดงๆตัวน้อยๆนะ
เออ
มันเอามาใส่ก็มานี่บ่ อย่าเลี้ยงเด้อบัดนี้ซาแดกมาน่ะบัดนี้นะ
<coughs>
บ่มีเกลือมา แล้วมีเรือนหมู่
เจ้ามัวแต่ไปหาถ่ายคลิป
เจ้าของเล่นจะเป็นบ่ออยู่ น้องมินี่ <laughs> โอ้น้องเทนกินน้องงัวพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่
ใช่ไหมลูกอ่าไหมครับ
ก้อยกะปอมกันบ่
น้องงัวประดำ
วัวไปนำคลอดลูกเหรอ
อ่า
มันยั่ว พอจะแก่ตู้
เคยกินนมไหมนี่นะ
กินแล้ววันนี้
กินแล้วบอก
สองกล่อง
เอาไปแช่กินมันหมดไป
มันคือบจินกินหอยนะ เนาะ
ถ้ามันออกนี่ไปปลูกอะไรลุงจะอม ข้างห้องน้ำบอก
เราทำอะไรก่อน ให้มันลำมันแข็ง
ไปปลูกโยนขางข้องกูบอก มันจะสิมีให้มันโนโนโฮด
ปลูกแค่นั้นแหละ แล้วก็กล้วยอ่ะโคตรเอา
ใกล้ๆน้ำมันจะได้ไม่ใช่ เดี๋ยวทำใส่กระถางไว้ให้ก่อนให้มันลำมันแข็งก่อนแล้วค่อยเอามาปลูกลงดินทั้งนั้นไม่ได้มันตาย
โอ้ยอย่าว่าเห็นบ่เจ้าปลูกกัน ล่างจืดค่ะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ให้ลำมันแข็งก่อนทั้งนั้นเอาลงดินเลยมันตายไอ้ลูก
ลงไป
กัดด้วย
ว่า
อันนี้บ่มีกินบ่
อะไร
ทำไมปลูกดินอยู่เทิง
นักห้องใส่เออ
หัวหัวหัว
ว่ายังมีเสียงอีก
นักห้องเป็น
สดสด
เรา เราเสียงสวรรค์
เอาบ่ลุง
ดอกกระเจียวไม่ใช่ ป่านี่ออกเต็มแล้วบ่
ดินทรายมันออกก่อนอยู่แล้วมันดอกใหญ่
ม่วง ยายดาไปหาแล้ว
ใช่ ที่เขายังออกเลย
ฝนตกอยู่โคราชตกมาแห้งๆหนึ่ง มื้อวันที่28นะ29นะ อยู่ลาวฝนบ่ตก
เราเกือบท่วมถ้าได้สักชั่วโมงหนึ่งท่วมเลยแหละไปครึ่งชั่วโมง
อันนั้นใส่ต้มปลาน่ะ
จักเรื่อยมันไหวใส่
ไม่บอก ไม่
เทน เทนมาดูต้มปลาสิ
นี่อย่าพี่มีอย่าบ่พี่นะ คือว่าสะเอื่อยมันอันนี้ไหวอยู่
ยังเหลืออยู่
ฮะ
อุ่นก่อนนิดหนึ่ง
นี่ในถ้วยน่ะมีไหมในถ้วย
ปลากี่ตัว
สามตัว
อืม อุ่นให้มันร้อนนิดหนึ่งแล้วก็เทถ้วยมา
แล้วฟ้าสีเขียวเนี่ยอยู่ในไซนี่
เจดามาไปตากพริกบอก
ตากพริกไว้ข้างนอก ไปเชียนใหม่เลยนะ
เอาใส่ถุงแยงไปตากอยู่ในสวนดีกว่าเดี๋ยว พาซีมันสิกรอบแล้วมันถึงแดดนะ
เอาไปตากอีปู
ไปตากอยู่สวนข้าวโพดนะพวก ตอนนี้ข้าวโพดขายดีกันมีข้าวโพดเขาจะว่า เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีข้าวโพดขายแล้ว
หมดชุดว่ะ
มันหมดแล้วนี่ เนี่ยตักไอติมพอน้องทำบ่นี่ เดือดหรือยัง
เหมือนวันศิลป์นั่นเนาะ
ใช่ ที่มันไว ล้างวันซินไปส่องเขียดมาดู
ตรงไหน
เขียดห้วย
ไป
เอาเขียดหมกมากิน ให้ได้หน่อไม้มาสมัยนะให้ไปหาหน่อไม้
แล้วจริงซื้อเมื่อเช้าเขามาส่งเมื่อเช้า
ไม่ได้มีสามตัว มีสอง
ลาเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วจ้า
สองตัวกับหนึ่งหัว
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
สองตัวหนึ่งหัว
สองตัวกับหนึ่ง